ครับผมนี่เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสินค้านะครับ ที่แบบว่าสำหรับ นักดนตรีที่ใช้แบบว่าเครื่องสีนะครับผมที่เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เป็นไม้สีนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวยางสนนะครับผม ยางสนนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับก็คือทำให้แบบว่าตัวคันชักนะครับที่เอาไว้สีพวกไวโอลีนพวกซอพวกอะไรเงี้ยทำให้มันแบบว่ามีความฝืดนะครับผมนะไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบว่าสีอัมพันธ์แบบนี้เลยนะครับผมนะสีเหลืองอัมพันธ์แบบนี้สวยงามนะครับผมนะลูกค้าก็สามารถนำไฟแช็กมาลนให้มันแบบว่าตกแต่งมันได้นะครับผมเพื่อเอาไปใช้งานนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบสีอัมพันธ์แบบนี้เลยนะครับผมนะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมจะเป็นของ Rosin นะครับผมนะนี่เลยนะครับก็เจ้ายางสนนะครับ Rosin นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา กล่องละ120 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ลูกค้าท่านไหนนะครับผมนะที่ใช้เครื่องดนตรีแบบคันชักหรือไม้สีนะครับก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะโอเคครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ